สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 มกราคม 2564 ครับ เราชมรม ศูนย์ซ่อมวีลแชร์นะครับ พร้อมด้วยท่านผอ.คุมประพฤติ ผอ.
ราตรี
ลาตรีเอียดคงนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ แล้วก็ท่านประธาน Dog Rider ได้มามอบวีลแชร์ให้กับนายแสนเลิกดี แล้วก็นายบุญเพ็งเลิกดี และ คุณ
ประมาณ
นะสมานเลิกดีนะครับ โดยมีที่นอนเตียงวีลแชร์ตามที่เรามาเยี่ยม ที่ได้ส่งเคสนี้ให้กับสมาชิก ศูนย์ซ่อมวีลแชร์ แล้วก็ร่วมกันโหวต นะครับ วันนี้เราก็มาทำพิธีมอบและปรับปรุงสถานที่ มีเตียงนอนที่นอนแล้วก็วีลแชร์ได้ทั้งน้องแสนแล้วก็คุณอาบุญเพ็งนะครับ แล้วก็เครื่อง อุปโภคบริโภค จำเป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ตามที่ เราได้มีวัตถุประสงค์ เยี่ยมเยียนในวันที่เราไปออกค่ายมอบลง แบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ที่จุดตะบงนู่นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ต่างๆ นั้นเดี๋ยวมอบให้ท่านประธานนิดนึงนะครับ ประธานเชิญครับ
ครับรู้สึกว่าจะลืมเตียงลมนะที่ลมของลุงสมาน
อ๋อเมืองเพ็ง
โอเค ที่นอนลม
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 ใช่ไหม
ยังไม่ได้ไม่เป็นไรครับพอดีเรามาเราก็พยายามจัดแล้ว
เอามาไหม
ก็ ลืมตรวจสอบ
เอามาเอามาเอามา
มาเห็นแวบๆนะคะ
เอามาเอามา
ครับก็ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกศูนย์ซ่อมวินแชร์ แล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนใช่ครับเรายอมรับว่าพวกเรามาทำกิจกรรมเนี่ย เราได้ทุนจากเพื่อนสมาชิกเป็น ให้ทุนทรัพย์มาเราให้เรามาจัดกิจกรรมมาทำงาน เราเป็นทุนนักบุญทุนชาวบ้านอย่าง ที่เขาร่ำลือกันจริงๆครับแต่เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับถ้าเราไม่เป็นตัวกลาง เป็นสะพานให้ น้องสมานแล้วก็คุณลุงก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ มันก็จะขัดกับหลักที่พ่อหลวงฝากไว้ว่า คนไทยอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับวันนี้เราเต็มใจมาทำกิจกรรมถึง ในสังคมอาจจะมองดูว่าเรา มาทำบุญ ให้ทุนชาวบ้านอะไรเงี้ยแต่เรารูปแบบแตกต่างกันนะครับเพราะว่าทุกคนสมัครใจ โอนเงินให้ศูนย์ซ่อมวีลแชร์เข้าระบบ แล้วก็ทำการโหวต การช่วยเหลือ พิจารณาทุกขั้นตอน เพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้พิการยากไร้ด้อยโอกาสจริงๆนะครับผมในนามของประธาน DOGSRIDER UTHAITHANI แล้วก็ประธานศูนย์ซ่อมวีลแชร์ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน แล้วก็เพื่อนสมาชิก นะครับแล้วก็จิตอาสา และก็ผู้อยู่เบื้องหลังหลายๆท่านนะครับวันนี้ก็มีโอกาสทำบุญ ครั้งแรก และเปิดฤกษ์สำหรับปี 2564 นะครับแล้วก็เป็นทำบุญ ส่งท้ายท่านผอ.ราตรีเอียดคงที่มาร่วมทำ MOU กับศูนย์ซ่อมวีลแชร์นะครับ ในสำนักงานในส่วนของสำนักงานครูพืชแล้วก็ได้รับตำแหน่งใหม่ เป็นต้องโยกย้ายไปอยู่จังหวัดสตูลนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ทางได้ร่วมทำบุญกับ Dog Rider นะครับ ก็ที่เหลือก็เหลือแต่มณีลุงละกับทีมงาน Dog Rider คือชินโชติจะสานต่อนะครับ วันนี้ขอโอกาสให้ท่านผอ.กล่าวขอบคุณแล้วก็กล่าวความในใจสักน้อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ในนามสำนักงานครูพืชอุทัยธานีนะคะ ก็ขอพูดยืนยันอีกครั้งนะคะว่า โชคดีนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับศูนย์ซ่อมบำรุงวีลแชร์นะคะ แล้วก็ชมรม Dog Rider อุทัยธานีนะคะ เป็นความภูมิใจค่ะ เพราะว่ากิจกรรมที่ทำเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้พิการผู้ด้อยโอกาสนะคะ แล้วก็ผู้ยากไร้จริงๆนะ เห็นงานแล้วก็มีกำลังใจนะคะว่าเรากลายเป็นส่วนหนึ่งถึงจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะคะ ในของครูพืชเอง น้องสมาชิกครูพืชเราที่มาวันนี้ ถามว่าความภาคภูมิใจความเห็นคุณค่าตัวเอง ก็เกิดขึ้นว่าเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือนะคะ ก็ฝากทางศูนย์ซ่อมนะคะ แล้วก็ทาง Dog Rider แล้วก็ท่านประธานสมาชิกนะคะ ว่าก็ฝากครูพืชอุทัยธานีไว้ด้วยนะคะ ว่าให้ได้มีส่วนช่วยเหลือตลอดไป และทางนี้ก็คุยกับน้องมณีลุงนะคะ ว่าก็จะช่วยเหลือนะคะ ถึงย้ายไปสตูลแล้วก็จริงนะคะ ถ้ารู้ข่าวล่วงหน้าแล้วว่ามีงานโครงการก็จะพยายามมานะคะ ทั้งส่วนตัวแล้วก็ถ้าคาบเกี่ยวในส่วนที่มาราชการที่กรุงเทพก็จะแวะมาอุทัยธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็วันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึง คือตอนเสนอเคสเราขออนุมัติศูนย์วีลแชร์แค่1คัน แต่วันนี้เรามาดูแล้วเหมาะสมและคุณลุงก็ต้องใช้วีลแชร์นะครับ เพื่อบางครั้งอาจจะช่วยเหลือตัวเองออกไปตลาดหรือไปเดินไปได้ครับ ครับ ก็เรียนแจ้งเพื่อนสมาชิกศูนย์ซ่อมวีลแชร์ทราบครับทำดีแล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน คนไทยไม่ทิ้งใครข้างหลัง สวัสดีครับ
ไอ้คุณน้าพูดอะไรสักหน่อยไหม
ขอบคุณหน่อยครับ ให้ขอบคุณท่านหน่อย
ไม่ได้เข้าใจพูด
ภาษาเอาเลย
มาใกล้ๆกัน
ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
ขอบคุณ
ดีใจแต่ไม่รู้จะพูดยังไง
ลุ งอะไรนะลุง
มาเพลง
ลุงไปขอบคุณหน่อย
น้าสาวพูดก็ได้พูดไม่ได้
อะไรพูดแบบ
พูดไม่ได้ค่ะไม่ได้
ก็ขอขอบคุณที่มาบริจาคสิ่งของนะครับอะไรวินแชร์อะไรเนี่ย
วินแชร์ครับ
วินแชร์นะฮะก็
มีเฉย
ขอขอบคุณทุกท่านเลยครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะที่มาทุกท่านทุกคนเลยเนาะ
ครับครับ ขอให้
อ่า
มีความเจริญรุ่งเรือง
อ่า
สุขภาพแข็งแรงนะ
จ้าจ้า
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ